สวัสดีค่ะมาวันนี้มาช้าแต่มาชัวร์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครรอสายด่วนเจนุกบ้าง ใครรอสายด่วนเจนุกบ้าง สวัสดีค่ะมา สวัสดีค่ะมาขอคนละ2แชร์ค่ะ ขออนุญาตนะคะขออภัยด้วยที่มาช้านะคะพอดีว่า สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเค ขอคนละ2แชร์ค่ะมา ใครได้เลขฝันไปแล้วบ้าง ขอให้ปังเดินงวดเนี้ยสาธุ นะคะมา สายด่วนต้องปังสายด่วนต้องปังค่ะ สวัสดีค่ะมาแม่อุ้ยสิวขึ้นเม็ดหนึ่ง น่าจะเป็นสิวแบบ เมนมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ทุกคนจ๋า ขอคนละ2แชร์ได้ไหมจ๊ะ2แชร์เร็วๆแชร์ครบเจนุกให้แคปทันทีนะคะมาสวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะขอคนละ2แชร์ค่ะใครยังเป็น FC สายด่วนเจนุกอยู่บ้าง อย่าเลิกตามนะ ช่วงนี้อาจจะแบบว่า ค่อนข้างแบบว่ารัฐบาลไทยนะคะ ก็ขอให้แบบว่าปังๆงวดนี้อย่าออกเบิ้ล ทุกคนถ้างวดนี้ออกเบิ้ลอีกคือแบบว่า no no เนาะ no no เลย ขอคนละ2แชร์ค่ะแม่แม่มา ขอคนละ2แชร์ได้ไหมคะ ได้ไหมคะทุกคนค่ะ ได้ไหมได้ปะ ได้ปะ วันนี้สวยมากจริงๆเจ๊นุกสวยทุกวันนะ มาคนละ1แชร์2แชร์แป๊บเดียวแชร์ถึงทันทีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนมาเร็วๆจะได้รีบให้สายด่วนกันนะคะบางคนรอสายด่วน แป๊บนึงนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเร็วๆแชร์ถึงเมื่อไหร่เจ๊นุกให้แคปทันที สวัสดีค่ะ มา ยังไงดีนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะมาเร็วๆ มา พร้อมยังใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยวันนี้รวยวันนี้รวยใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยวันนี้รวยวันนี้รวยค่ะมาแม่มาสวัสดีค่ะใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยวันนี้รวยเจนุขอหัวใจไร้วารัวๆค่ะขอหัวใจไร้วารัวๆค่ะเจนุกไม่รู้ว่าวันนี้จะเลขจอกอะไรเลขจอกแบบไหน ทุกอย่างแล้วแต่อยู่ที่ดวงนะแม่แม่ แม่แม่รอเจ๊นุกนะ ไม่งวดนี้ก็งวดหน้าหรือ3งวดติดเจ๊นุกไม่รู้ว่าวันนี้สายด่วนจะเป็นยังไง นะคะแต่เจ๊นุกทำเต็มที่แล้ว นะคะแม่แม่นะคะสวัสดีแม่แม่ที่น่ารักทุกคนนะคะ 7,000 คนสวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เจ๊นุกขอให้แม่แม่ทุกคนโชคดีมีชัยขอให้วันนี้เป็นวันของเราเป็นวันของลูกเพจเจ๊นุก นะคะแม่แม่ นะคะ เจ๊นุกทำเต็มที่แล้วนะแม่แม่นะ แม่แม่มีสตินะคะเจ๊นุกนะคะขอพูดอะไรนิดนึง เจ๊นุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ เจ๊นุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ โอเคนะคะแม่แม่ เจ๊นุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะโอเคนะคะรู้เรื่องนะวันนี้รวยๆค่ะ แม่แม่จ๋า ขอดูแชร์สิขอดูแชร์สิ มา อ่ะ โอ้โหแชร์ยังไม่ถึงเลยอ่ะ เพิ่ง 1,900 แชร์เองคนดู 8,000 คนแม่แม่อย่าใจร้ายกับเจนุกนักซีขอนแล้วนักใจเล็กน้อยๆหน่อยใครบอกว่าอุ้ยเจนุกไม่ทันเลยขอดูใหม่คือไม่ทันคือไม่ทันนะคะแม่แม่ เจนุกให้แค่ไปครั้งเดียวใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ มา พิมพ์พร้อมมาเลยมาถึงเวลาที่ต้องแคปละ ถึงเวลาแล้วถึงเวลาละ สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนนะคะขอนี้เจนขอให้แม่แม่ทุกคนโชคดีเฮงปังๆไปด้วยกันนะคะ ค่ะมา มาสายด่วนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสายด่วนวันที่16 เมษายน 2516เจนุให้ capture ค่ะ มาแช่นานๆเลย ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ดูค่ะ capture ค่ะมา เฮงๆนะคะเข้ากลุ่มได้ค่ะกลุ่มยังเข้าเต็มทันอยู่นะคะกลุ่มยังไม่เต็มนะคะ กลุ่มแนวทางยังไม่เต็มสายด่วนมีเฉพาะเลข3ตัว ผิดถูกประการใดเจนุกขออภัยด้วยเจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร นะคะ โอเคสายด่วนอันนี้คือสายด่วนนะให้ดูนานๆเลย ให้ดูแบบนานๆเลยค่ะให้ดูแบบนานๆเลย โอเคนะ รีบเลยค่ะลิงก์ด้านล่างยังทันนะคะ ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนยังทันค่ะ ลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อน <coughs> ยังทันค่ะยังทันค่ะยังทันค่ะ รวยๆค่ะรวยๆค่ะวันนี้รวยๆค่ะ โอเคทันนะ ทันนะคะ ทันนะแม่ๆนะ ทันนะคะ เจนุขอให้แม่ๆทุกคนโชคดี วันนี้ขอให้เป็นวันของเราแม่ๆจ๋า ขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะแม่นะขอบคุณที่ ยังติดตามยังเอ็นดูเจนุกคนนี้อยู่ ไม่ว่าจะผิดหรือถูกเลขเข้าหรือไม่เข้าแม่ๆทุกคนไม่เคยว่าด่าหรือเจนุกเลย เจนุกสังเกตเจนุกแบบดูคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะหลุดหรือจะเข้าแม่ๆทุกคนไม่เคยด่าเจนุกหรือว่าเจนุกเลยแม้แต่คนเดียวมีแต่ให้กำลังใจ เจนุกขอให้วันนี้ แม่ๆทุกคนโชคดีไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ขอบคุณค่ะ